กับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
โอ้ย
แล้วมื้อ
ซอยจุซอยจุ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
เอา
ไม่มีใครให้ทะเลาะ
ซอยจุเด้อบัดนี้
ไม่มี
เอาเมื่อไหร่จู่
แล้วเธอคิดถึงใคร
โอ้ยเนื้อเป็นตาแซ่บเลยนะ
มันส่งเสียงดัง
ซอยจุ
เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน
มันอ่อนอ่อนเพลียเลย
ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร
โอ้ย
เมื่อเรา
คักขนาดคักขนาด
ประมาณครึ่งชั่วโมง
คักขนาด
เลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องรอหรอกอยากถามแค่
ซอยจุเนื้อเด้อมื้อนี้ซอยจุเนื้อ
ได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
ยัดยัดมาจุเนื้อให้เบิ่งเลย
คิดเธอ
เอาคำยังไงคำยังไงคำยังไงเด้อเออคำยังไงโอ้คำยังไงคือเบาเท่านี่โอ้โหแซ่บปะแซ่บปาด
โอ้ยซ้ำนี่ไอ้เนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโอ้ย
ใจผู้ดีผู้กิน
แซ่บหลายอ่ะปาดมันมีหลายร้านอยู่เลยเนี่ยรวยเด้อเนี่ยโอ้ยแซ่บหลายอ่ะ
ครับ
แซ่บอ๋อ
ว่าได้บ่
อ่า
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉัน
อ่าโอ้ยโอ้ยคักขนาดปิดเสียงเพลงเนี่ยเอาอันนี้เสกอันเสกซาดซาดปิดเสียงเพลงเนี่ยเขากำลังเฮ็ดคลิปอยู่เนี่ยปิดเสียงเพลงเนี่ยเออเขากำลังเฮ็ดคลิปอยู่ปิดเสียงเพลงเอาไหมเอาไหมคลิปมันหันบ่ได้บ่ได้บ่ได้มีเสียงเพลงกวน
แตกก็
นี่มันนี่หรอวะ
เอาไหมเอาไหม
บ่ลงพ้นมา
โอ้ยเอาเอิดเอ้ยนั่นล่ะ
ข้าเจ้ารัก
แซ่บ
เจ้าหมอทัดแรกหมอทัดแรกมาหมอทัดแรก
<laughs> นี่ล่ะมันคือหมอสนัดแดกเลยล่ะเนี่ยหัวล้านคือกัน หัวล้านคือกันครับ ถนัดแดก หม่อมถนัดแดกอะ
แล้วเจ้าก็เอาอันบักอันที่ซุ่ม
แซ่บปะ
นั่น
โอ้ แซ่บคักอะ
ไอ้
แซ่บ แซ่บ
เอียง ดีเจบอล
ซอยจุ๊บ่นี่ ซอยจุ๊ เบิ่งแน่ อาหารซอยจุ๊ครับพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
แต่ว่าเจ้าต้องหาเมนูเขาให้ได้ เขาจังสิมา
เออ
ดีเจบอล บักบอลน่ะ
ซอยนี่ ซอยนี่
ซอย
บักบอลน่ะ
ซอยจุ๊พี่น้อง มา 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 มากิน มากิน เอา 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 เอาอีก
ยายแมว ยายแมวคือบ่อันนั้น ยายแมวเนี่ย
ฮะ
คือบ่โซ่ยายแมวจักบาทเลย
เอ้ย ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ เบิ่ง เบิ่ง
ซอยจุ๊
อ๋อ โอ้ย แซ่บคัก แซ่บคัก
ยายแมวเลย
ยกนิ้วโป้เลย สายัณยกนิ้วโป้เลย สายัณ
มันฟังเนื้อว่ามัน เรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ยังมีก็เหลือหลายเด้อ เอาไป
เออ
เอาไปอยู่อะ
ครับ เบิ่งเบิ่งได้นี่แหละ ของแท้ ของแท้เด้เนี่ย กินของแท้
อันนี้มันขามัน บ่รู้ว่าขาหน้าขาหลัง นี่คือน้ำส้ม ทอดได้ยัง
เอาไป
เออ ครับ ขอบคุณครับที่ว่าเป็นไอ้พระเอกให้ในช่อง
แปะยิ้มด้วยหน่อย
ลุงอานนท์ คนกาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณครับ เอา ยกมือไหว้เลย ยกมือไหว้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ก็บอกเขากดติดตาม กดติดตามช่องลุงอานนท์คนกาฬสินธุ์เด้อ
บาทไปผู้ใด
เนื้อ